รักที่เห็นที่พบมีจริงที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงที่ว่าใครจะทางตั้งไว้ส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ หากว่ารักก็อย่าเพิ่งไป โอ้ ก็เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันแต่เชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่ช่วยหัวใจอยู่ไหนนะ หัวใจตรงกับฉัน
อะไรนะ
ฉันจะไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด
อ๋ออันนี้เป็นอัลบั้ม
ได้ยินแล้วก็คอยเดินมาได้ยินแล้วก็คอยรีบเข้ามา รอเอามือวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม หัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหม
แล้วใช่แต่ว่าเป็นซิงเกิลใหม่
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ไหนนะ หัวใจตรงกับฉัน
ชอบไปครับ
I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด
จริงๆตั้งแต่ปล่อยเพลงออกมานี่นานแล้ว
ความรักให้ดีแต่จะมุมที่ดี
สาระ
เธอจะรู้วิธี
แล้วเวลาถ่ายปก
แต่ว่านี่เป็นสตาร์
อ๋อ
ต้องเราจะปล่อยในมือต้องเหงา รักของเรา ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ไหนนั้นหัวใจตรงกับฉัน
ทำไมจะต้องเอามาถ่าย
I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ไหนนั้น หัวใจตรงกับฉัน
ครับ
ความรักฉันไป
โทษโทษ
เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด
ที่จบไปเป็นเพลงอีเวนต์นะครับเป็นเพลงของพวกเราเองนะครับ มาฟังเพลงต่อไปแล้วกันนะครับเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับเป็นเพลง ช้าๆเศร้าๆนิดนึงนะครับที่มีชื่อว่ากลืนครับ
หัวใจ รู้ดีว่าไม่ อาจฝืนแม้ว่าต้องกล้ำกลืนต้องฝืนใจแต่ก็ยอมให้เธอทำร้าย
อาจจะถามสั้นๆ
รู้ตัว ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายบอกเธอกี่ครั้ง ว่าจะไป แต่ก็ทำไม่ได้สักที ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่ง ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดไว้ ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองจะไม่ไหว แค่เธอพูดจาดีๆให้กัน ก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืน กลืนน้ำลายตัวเอง หัวใจ ถ้ามันทำได้ทำได้แบบนั้น แต่ที่พูดไป ทำได้จริงมันก็คง ไม่เหนื่อยใจ หัวใจ
เคยเป็นป่ะเคยเป็น
ฉันมันต้องเริ่มที่ตรงไหน
อาการแบบนี้เคยเป็นป่ะ พูดไปแล้วแล้วมันแบบรู้สึก
ที่จะไม่ต้องลืมเรื่องว่าตัวเองพูดอะไรไป
รู้สึกผิดอะอยากจะกลับมากลืนน้ำลายตัวเองอะ พูดแล้วแบบว่าเหมือนบอกเลิกไปแล้วอะ
ปฏิเสธใจ
อืม
ตัวเองไม่เก่ง
แล้วแบบ แต่ กลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้อะ
ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้
ใช่
ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดไว้ ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่ง ปฏิเสธใจตัวเองจะไม่ไหว แค่เธอพูดจาดีๆให้กัน ก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืน ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่ง ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดไว้ ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่ง ป ใส่ใจตัวเองจะไม่ไหว แค่เธอพูดจาดีๆกัน ก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืน กลืนน้ำลายตัวเอง
สุดยอด
สุดยอดมากเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Season five
สวัสดีครับ
อีกรอบนะคะเดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้นเองนี
นะครับ อ่าขออนุญาตนะฮะบีบเข้ามากันหน่อยโอ้โหเพลงเพ้ราะมากเลยคุณผู้ชม
่ โอ ฟังแล้วขนลุก
เออ แล้วแบบว่าอาการกลืนน้ำลายตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
เมื่อกี้พี่เต้เพิ่งบ่นว่าเนี่ยพี่เป็นบ่อยมากเลย
เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย เฮ้ย แต่มันบางทีมันก็เป็นนะใช่ไหม
อ่ามันต้องมีมันต้องมีครับ
เป็นทุกคนเป็นทุกคน
อาการแบบสมมุติว่าเราเราบอกเลิกเข้าไปแล้วอ่ะ แต่จริงๆแล้วใจมันจริงมันไม่ได้อยากเลิกนะ
อืม
แต่กลับมากลับกลับคำมันก็แบบ มันฝืนตัวเอง
เสียศักดิ์ศรี
เสียศักดิ์ศรีกลืนน้ำลายตัวเองไม่ลงอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
ครับ
อ่ะเพลงนี้ก็เอ่อทำงานร่วมกับพี่โจเหมือนเพชรด้วย
ใช่ครับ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 
ใช่ไหมครับแล้วมีพี่โอ๊คมาเรียบเรียงด้วย
ใช่ครับ
ด้วยฮะ
นะครับโอ้โหอ่ะก็ขอต้อนรับ Season Five อย่างเป็นทางการนะครับ เข้าสู่ Live at Sea
ค่ะ
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่แบบว่าผมมีความสุขมากเพราะว่า cover เป็น cover ที่เพราะมากจริงๆแล้วก็อินมากทีเดียว
จริงค่ะ
ตอนนี้อัลบั้มมีแล้ว
ครับ
นะครับ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ นี่นะฮะเห็นกันชัดดีนะครับ Golden Era นะครับทำไมสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยฮะ
ใช่อยากรู้มากทำไมแบบมีแต่สัตว์เต็มไปหมดเลยอะ
คือที่ใส่ชุดสีดำนี่คือพวกเรานะฮะ
อ๋อ
ฮะเฮ้ยอะไร
รู้แล้ว
ก็ไม่ต้องแน่สิครับเออครับ
อ๋อนึกว่า สลับกัน
เหมือนเป็นยุคกลางครับเป็นยุคแบบว่าเอ่อ middle middle แบบ middle era นิดหนึ่งช่วงแบบ dark age อะไรอย่างเงี้ย
สมัยที่ยังไม่มีคนอย่างเงี้ยเห
แล้วก็
รอ
Middle Age ใช่ไหม
middle แต่จริงๆก็คือเป็นเป็นเป็นเอ่อยุคที่น่าจะอ่าเขาเรียกว่าอะไร
เรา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 เปรียบเสมือนการเดินทางครับว่าเราเราเราเพลงของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงระยะเวลามาใช่ครับแล้วก็เหมือนเดินทางมาผ่านอะไรมาก็เลยเปรียบเทียบ
อ่าอ่า สุกงอม
อ่า
ว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยคือเราไม่ได้ทั้งอัลบั้มเราไม่ได้ทำทีเดียวครับคือเราทำมาตั้งแต่เพลงหนึ่งสองเพลงสามเพลงพอเราได้เยอะๆเราก็เลยเราคิดว่าน่าจะเป็นอัลบั้มเพราะฉะนั้นการเดินทางแต่ละเพลงเนี่ยก็เหมือนกับ
เจอนู่นเจอนี่มา
สัตว์แต่ละประเภทอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบนิดนึง
มาตอนนี้เหมือนสัตว์ประเภทไหนฮะตอนนี้ตรงนี้นะ
กลืนนี่น่าจะเป็นยีราฟมั้งครับผมว่า
ผมว่าอาจจะเป็น
ทำไมต้องยีราฟล่ะคะ
แมลงวันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แมลงวันสเปนเหรอครับเฮ้ย
ทำไมแมลงวัน
ไม่ใช่ฮะอันนั้นเกินไป
เฮ้ย เฮ้ย
ยีราฟเวลากินยะกินกินผักแล้วมันเวลากลืนมันเห็นชัดไงมัน
อ่ะ มันต้องแบบ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อระยะทาง
อ๋อ
เอื้องมันต้องเคี้ยว
ที่ที่
คือเวลา
เอื้อง
อาหาร
มันกลืนที
มาอ่ะ
มันจะลงมาอือ
มันต้องลง
เออใช่
หือ อย่างนี้นี่เอง
โอ้โหจินตนาการสูงจริง ทำไมมันสมอะไรขนาดนี้เนี่ย
อะไรขนาดนี้เนี่ย ลิงก์เข้าเพลงด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
เออ ไม่น่าเชื่อว่าลิงก์เข้าเพลงได้อะ
ดาวน์โหลดไงนะเราดาวน์โหลดไงนะ
เออ
ดาวน์โหลดครับดอกจันหนึ่งสองสามสองห้าห้าห้าแล้วกดโทรออกครับ
ถูกต้องครับ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมีต่อในเบรกหน้า เดี๋ยวช่วงนี้ปล่อยให้ Season Five พักก่อนนะฮะ เดี๋ยวกลับมาเจอในเบรกหน้านะครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมาครับ เอ้ามีเวลาน้อยเหรอ
และหมดการเดินทาง